มาติดตามข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากกันค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในเรื่องนี้เป็นเรื่องของพลังงานนะคะออกมายืนยันว่าไม่มีการส่งออกน้ำมันจากไทยไปกัมพูชานะคะส่งไปให้แค่สปป.ลาวเท่านั้นค่ะนายชัดชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.นะคะแถลงหลังการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติว่าที่ประชุมได้หารือสามเรื่องประกอบด้วยค่ะ หนึ่ง การรับคนไทยจากกัมพูชาเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ สอง การเยียวยาค่ะที่ได้ให้รวบรวมจำนวนผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตเพื่ออนุมัติเงินเยียวยาเพิ่มเติมและสามค่ะการสกัดกั้นการทำน้ำมันและยุทธปัจจัยไปยังกัมพูชานะคะมอบศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ทางชาติทางทะเลหรือว่าสอนชน ดำเนินการแจ้งเตือนเรือไทยในการเข้าพื้นที่เสี่ยงและก็ประสานกรมเจ้าท่าตรวจเทียบเรือไทยค่ะควบคุมให้เกิดความเรียบร้อยนะคะส่วนเรื่องของการขนส่งยุทธภัณฑ์มอบหมายกระทรวงกลาโหมกำหนดสินค้าที่จะส่งไปยังกัมพูชาค่ะด้านนายประเสริฐ สันสันสุขประเสริฐนะคะปลัดกระทรวงพลังงานก็ได้กล่าวนะคะว่านายมลัยทองกมาสิทธิ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของสปปสองสปป.ลาวนะคะได้เข้าพบกับนายอรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของสปป.ลาว ได้แสดงถึงความห่วงใยและเข้าใจถึงความจำเป็นด้านความมั่นคงของฝ่ายไทยรวมทั้งได้ยืนยันว่าไม่มีการส่งต่อน้ำมันไปยังกัมพูชานะคะเพราะว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายว่าด้วยสินค้าผ่านแดนของสปป.ลาว โดยยินดีให้ความร่วมมือกับฝ่ายไทยในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและพร้อมแลกเปลี่ยนข้อมูลการซื้อขายน้ำมันค่ะเพื่อให้การดำเนินการที่เกี่ยวข้อง ไม่กระทบต่อความมั่นคงของไทยและการพัฒนาของสปป.ลาวนะคะทางนี้ปริมาณน้ำมันส่งออก ที่ไทยส่งให้สปป.ลาวถือว่าเป็นปริมาณที่ปกติค่ะไม่ได้มีเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญโดยได้รับการยืนยันจากผู้ค้าน้ำมัน และและกรมศุลกากรอย่างชัดเจนนะคะซึ่งมีรถบรรทุกเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ คันต่อวันผ่านทางช่องเมกค่ะอย่างไรก็ตามค่ะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนของทุกปีนะคะซึ่งเป็นช่วงที่หมดฤดูฝนค่ะทางสปป.ลาวนะคะ ก็จะมีความต้องการการใช้น้ำมันสูง ใช้ประกอบธุรกิจในประเทศค่ะโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเหมืองต่างๆทางตอนใต้ของลาวนะคะ ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ชี้แจงต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีกรณีที่มีรถบรรทุกน้ำมันจอดรอขนส่งบริเวณช่องเมกค่ะที่ประชาชนมีความกังวลจะมีการส่งไปยังกัมพูชาผ่านทางสปป.ลาวนะคะว่าจากการประชุมของสมช.
และข้อมูลจากกระทรวงพลังงานขอยืนยันว่ากระทรวงพลังงานได้ตรวจสอบแล้วในช่วงของ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาค่ะการส่งน้ำมันไปอย่างสปป.ลาวไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะแต่ขอให้ได้ข้อสังเกต แต่แต่ได้ให้ข้อสังเกตไปยังกระทรวงพลังงานกรมสรรพสามิตและกรมศุลกากรนะคะว่ารถขนน้ำมันทุกคันที่ผ่านชายแดนไทยไปยังสปป.ลาวจะต้องตรวจสอบจุดหมายปลายทางทุกคันอย่างรวดเร็วกระทรวงคมนาคมก็ยืนยันนะคะว่ารถขนน้ำมันทุกคันมี จี พี เอส และไม่ยินยอมให้ใช้ช่องทางสปป.ลาวเพื่อไปยังกัมพูชาค่ะส่วนทางด้านนางดวงอาทิตย์นิธิอุทัยรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศค่ะก็เปิดเผยนะคะว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ตรวจสอบกำกับสำนักงานพาณิชย์ณกรุงเวียงจันทร์นะคะยืนยันว่าเป็นการค้าปกติเช่นกันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชานะคะน้ำมันทั้งหมดถูกส่งไปค้าขายเพื่อนำไปใช้ในสปป.ลาวทั้งหมดค่ะฝ่ายสปป.ลาวก็ยืนยันนะคะว่าน้ำมันทั้งหมดนั้นเป็นการนำเข้าและใช้ในประเทศค่ะยืนยันว่าไม่มีการขนส่งน้ำมันต่อไปยังกัมพูชานะคะส่วนการพิจารณาเปิดปิดด่านเป็นอำนาจของฝ่ายความมั่นคงและการยืนยันของฝ่ายหลายฝ่ายค่ะรวมถึงการพูดคุยกันระหว่างฝ่ายพลังงานของไทยและลาวนะคะคาดว่าสถานการณ์บริเวณช่องเม็กน่าจะผ่อนคลายและก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติในเร็วๆนี้ ส่วนทางด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็เปิดเผยนะคะว่าคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการเห็นชอบงบกลางตามคำขอของกระทรวงกลาโหมค่ะขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพิ่มเติมนะคะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายรองรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นการขอมาจากกองทัพบกและกองทัพเรือค่ะโดยอนุมัติงบกว่า สองพัน ล้านบาทนะคะเพื่อใช้ในการดูแลขวัญกำลังใจกำลังพลและรองรับในยามฉุกเฉินสำหรับการช่วยเหลือคนไทยที่ยังคงติดค้างอยู่ในกัมพูชานะคะนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมาความ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติสมช.ก็ได้กล่าวนะคะว่าที่ประชุมสมช.ได้พิจารณาแนวทางใช้เครื่องบินเช่าเหมาลำโดยกระทรวงการคลังได้มีระเบียบให้สามารถยืมเงินเพื่อใช้เดินทางกลับซึ่งในหลักการก็คือการจัดเครื่องบินไปรับคนไทยกลับค่ะทั้งนี้ได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศไปดำเนินการอย่างเร็วที่สุดค่ะ ในด้านของนางมารตีณลิตาอันดาโมรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็ได้กล่าวว่าขณะนี้มีคนที่ลงทะเบียนผ่านสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญและสถานกงสุลใหญ่ณเมืองเสียมราช หกร้อยหกสิบเก้า คนนะคะและข้อมูลจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด มีคนไทยเดินทางกลับแล้ว สามร้อยห้าสิบสอง คนค่ะ ยังคงเหลืออีก สามร้อยสิบเจ็ด คน มีกำหนดเดินทางกลับจำนวน สี่ คนนะคะ ส่วนคนไทยที่ติดค้างอยู่ที่ปอยเปตประมาณ ห้าถึงหกพัน คนนะคะ นางมารตียังกล่าวถึงกรณีที่หลายประเทศเรียกร้องให้ไทยและกัมพูชาหยุดยิงว่าไทยแสดงออกมาโดยตลอด โดยยืนยัน ในหลักการนะคะ การหยุดยิงขึ้นอยู่กับประเทศที่เป็นคู่เจรจาและต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำสามข้อ เพื่อความชัดเจนนะคะ ก็คือ หนึ่ง กัมพูชาต้องประกาศหยุดยิงก่อนในฐานะที่เป็นผู้รุกล้ำ สอง การหยุดยิงต้องเกิดขึ้นจริงและต่อเนื่องค่ะ สาม ฝ่ายกัมพูชาจะต้องร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างจริงจังและจริงใจ ทั้งนี้ประเด็นที่ต้องย้ำเสมอก็คือการปฏิบัติการทั้งหมดของไทยเป็นบนสิทธิการปกป้องตนเองตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด ของกฎบัตรสหประชาชาติและหลักมนุษยธรรมนะคะ ทั้งนี้ค่ะ นายสิงหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้กล่าวนะคะว่าเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาปลัดกระทรวงการต่างประเทศได้พูดคุยกับเอกอัครราชทูตจีนค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาระบุว่า อยากให้ไทยและกัมพูชาเข้าสู่สันติภาพพยายามแก้ไขปัญหาระหว่างกัน ซึ่งฝ่ายไทยพร้อมแต่ต้องเห็นตรงกันทั้งสองฝ่าย แต่ที่เห็นคือพูดว่าหยุดยิงพอวันรุ่งขึ้นก็ยิงเข้ามานะคะ ไทยมีท่าทีชัดเจนถ้าจะหยุดยิงกัมพูชาก็ต้องเป็นฝ่ายยุติก่อน แล้วค่อยพูดกันว่ากระบวนการจะเป็นอย่างไรค่ะ ส่วนทางด้านนายชัยรัตน์แก้วเพียงเพ็ญรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ก็เปิดเผยนะคะว่ากระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินมาตรการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง เพื่อดูแลประชาชนที่อพยพจากพื้นที่เสี่ยงมาอาศัยอยู่ในพื้นศูนย์พักพิงชั่วคราว ขณะนี้มีจำนวนประชากรจากศูนย์พักพิงต่างๆนะคะ รวมกว่า สองแสนห้าหมื่น คน โดยยืนยันว่ากระทรวงมหาดไทยจะดูแลประชาชนอย่างดีที่สุด หากมีข้อขัดข้องต่างๆ สามารถแจ้งไปยังศูนย์อำนวยการ ศูนย์พักพิงชั่วคราวค่ะ นายอำเภอและก็ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ได้เลยนะคะ พร้อมกันนี้ยังได้ประสานและกำหนดเป็นแผนงานกับกรมปศุสัตว์และก็หน่วยงานต่างๆในพื้นที่ เพื่อจัดเตรียมอาหารสัตว์ไปแจกจ่ายและดูแลปศุสัตว์ที่เจ้าของต้องอพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิง เช่นเดียวกับทรัพย์สินและบ้านเรือนของประชาชนผู้อพยพนะคะ ยืนยันว่ามีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน อาสารักษาดินแดนและตำรวจในพื้นที่ค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ เพื่อกำหนดแผนการลาดตระเวนดูแลรักษาทรัพย์สิน และบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงให้เกิดความสงบเรียบร้อยนะคะสำหรับการตอบโต้การโจมตีจากกัมพูชาพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมก็ได้กล่าวค่ะว่าฝ่ายกัมพูชายังคงเปิดฉากโจมตีเข้ามายังพื้นที่อธิปไตยของไทยตลอดแนวชายแดนนะคะ โดยใช้จรวดลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีเข้ามาในพื้นที่รวมถึงการระดมโจมตีเข้าใส่ตัวปราสาทตาควายที่อยู่ในความควบคุมของฝ่ายไทยซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้ว่าฝ่ายไทยจะควบคุมพื้นที่ต่างๆได้แล้วนะคะก็ยังคงต้องระวังการโจมตีกลับของฝ่ายกัมพูชาอย่างรอบคอบยืนยันว่าฝ่ายไทยจะไม่หยุดยั้งและจะต้องตอบโต้การโจมตีของฝ่ายกัมพูชาเพื่อป้องกันตนเองนั่นเองค่ะพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยโฆษกกองทัพอากาศก็ยืนยันนะคะว่ากองทัพอากาศค่ะ ปฏิบัติตาม กฎหมายระหว่างประเทศนะคะความชอบธรรมของการปฏิบัติการพิจารณาจากลักษณะของเป้าหมายทางทหารและระดับภัยคุกคาม ที่เป้าหมายนั้นก่อให้เกิดค่ะทุกเป้าหมายที่โจมตีใช้อาวุธมีความแม่นยำสูงเป็นการปฏิบัติการทางทหารเท่านั้นเพื่อยับยั้งป้องกันไม่ให้กัมพูชาโจมตีนะคะและลดผลกระทบต่อประชาชนโดยประเทศไทยประสบความสำเร็จในการริดรอนขีดความสามารถของกัมพูชา ด้านการปฏิบัติการของกองทัพเรือนะคะที่ประชุมสมช.ก็ได้มีมติให้ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลหรือว่าสอนชนค่ะควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติการในพื้นที่โดยให้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่การแจ้งเตือนเรือไทยที่จะเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงรวมทั้งประสานกับกรมเจ้าท่านะคะเพื่อตรวจตราเรือไทยที่อาจจะขนส่งสินค้าที่เอื้อต่อการสงครามไปยังกัมพูชาค่ะโดยขณะนี้สมช.มีมติให้ควบคุมการขนส่งน้ำมันและยุทธปัจจัยทางทะเลนะคะสำหรับเรือพาณิชย์ที่ขึ้นทะเบียนสัญชาติไทยอย่างไรก็ตามค่ะมติดังกล่าวยังไม่มีการบังคับใช้อย่างเป็นทางการเนื่องจากมีกระบวนการที่ต้องใช้เวลาในการกลั่นกรองนะคะนำไปสู่การออกระเบียบสำหรับบังคับใช้อย่างเป็นทางการค่ะนอกจากนี้ พลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐผู้บัญชาการกอง ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะได้ออกประกาศยกเลิกประกาศห้ามบุคคลภายนอกเคหสถานภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะหรือว่าเคอร์ฟิวในอำเภอคลองใหญ่บ่อไร่แหลมงอบเขาสมิงและเมืองตราดจังหวัดตราดนะคะเนื่องจากสถานการณ์ ในพื้นที่ปรากฏภัยคุกคามต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจากภายนอกราชอาณาจักรนะคะอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้แล้วเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนค่ะส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขณะที่ผลกระทบต่อภาคประชาชนไทยในขณะนี้มีผู้อพยพอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวก็คือ สองแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า คนค่ะโดยมีการตั้งศูนย์พักพิงถึง เก้าร้อยเก้าสิบหก จุดมีประชาชนที่เสียชีวิตเพราะได้รับผลกระทบจากท ผลกระทบทางอ้อมจากเหตุการณ์นะคะ สิบห้า ราย มีประชาชนที่เสียชีวิตจากการโจมตีของกัมพูชาโดยตรง หนึ่ง ราย มีประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของกัมพูชา หก ราย โรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบ ยี่สิบ แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ได้รับผลกระทบ สองร้อยสิบสี่ แห่งค่ะ ด้านสถานการณ์การค้าชายแดนนะคะ นายดวงอาทิตย์นิธิอุทัย รองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศก็ได้กล่าวนะคะว่านับตั้งแต่มีการปิดจุดผ่อนปรนการค้าในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา การส่งออกภาพรวมของประเทศไทยยังคงเติบโตสูงถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบ เดือนแรก โดยมีการมีมูลค่าของการส่งออกนะคะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสาม ล้านบาท เป็นตัวเลขที่น่าพอใจค่ะ แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักต่อการค้าโดยเฉพาะเรื่องของการส่งออกของประเทศไทย ส่วนมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการและการดูแลค่าครองชีพ ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ทำโครงการหลายโครงการนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนมีค่าครองชีพที่คงที่และสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ สินค้าอุปโภคบริโภคยังคงมีเพียงพอและสามารถจัดหาได้ทั่วถึงรวมถึงได้รับราคาที่เป็นธรรมด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของการยืนยันต่างๆนะคะ ว่าไม่มีการส่งออกน้ำมันหรือว่ายุทธปัจจัยใดๆจากไทยไปกัมพูชานะคะ ส่งไปให้แค่สปป.ลาวเท่านั้นค่ะ ซึ่งทางสปป.ลาวก็ได้มีการยืนยันกลับมาเช่นเดียวกันนะคะ ว่าไม่มีการส่งต่อน้ำมันหรือว่ายุทธปัจจัยยุทธปัจจัยใดๆไปยังกัมพูชาค่ะ